ดำเนินคดีกับ น้องๆนักศึกษาที่เรียกตัวเองว่ากระบวนนักศึกษาแห่งชาตินะครับแล้วก็มีสองท่านนะครับ ก็คือท่านฮากิมพงติโกซึ่งเป็นรองเลขาธิการพรรคเป็นธรรมนะครับอดีตรองเลขาธิการนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือ นายอาเจกโซโกนะครับ ซึ่ง เป็นนักประชาสังคมในองค์กรที่ชื่อว่าเดอะปาตานีนะครับผมคิดว่า เป็น กรณี ที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นครับอาจจะเข้าข่ายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเสวนาที่ทางน้องๆนักศึกษาจัดขึ้นมา ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มีการจัดทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในมิติทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับประเด็นตามความคิดเห็นเกี่ยวข้องกับเป้าหมายในทางการเมือง ของ ขบวนการเองนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดอนาคตตนเองภายใต้หลักการของสิทธิ ในการกำหนดชะตากรรมตนเองหรือเรียกสั้นๆว่า RSD เนี่ย ที่ผ่านมาก็มีการจัดโดย นักวิชาการหลายๆมหาวิทยาลัยนะครับมีทั้งมอ.ปัตตานีมอ.หาดใหญ่นะครับมีทั้ง จุฬามหาวิทยาลัยมีทั้งม.ธรรมศาสตร์นะครับ รวม กัน เป็นเครือข่าย ร่วมกับเครือข่ายประชาสังคมด้วยทั้งหมด 24 องค์กรก็มีการตั้งคำถามทำนองเดียวกันนะครับ หากต้องการจะให้ปัญหาความไม่สงบยุติลง ทางออกคือต้องให้พื้นที่นี้เป็นรัฐอิสระแยกออกจากประเทศไทยหรือไม่ กรอบข่ายที่ทางฝ่ายความมั่นคงนำโดยกรมน.ภาค 4ส่วนหน้า อ้างว่ามีความผิดและเป็นอันตรายต่อความมั่นคง หรือไม่อย่างไรผมก็คิดว่า คำว่า รัฐอิสระนะครับ แยกออกจากประเทศไทยมันก็มินเมนะครับถ้าจะให้มองว่ามันมินเมก็มินเมได้แต่ที่มัน ไม่ได้ถูกดำเนินคดีเนี่ยก็มี คำถามด้วยนะครับผมก็ มี ความรู้สึกว่า มันมี ความเป็น double standard 2มาตรฐานหรือไม่ของน้องๆนักศึกษาที่กรุงเทพที่ผ่านมาในการรณรงค์ RSD เองนะครับ กับน้องๆขบวนนักศึกษาแห่งชาติเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในมาตรฐานเดียวกันแต่การบังคับใช้คดีเนี่ยต่างกันคือฝ่ายความมั่นคงเลือกที่จะบังคับใช้กฎหมายกับ น้องๆนักศึกษาแต่ไม่เลือกที่จะบังคับใช้กฎหมายกับนักวิชาการกับเครือข่ายประชาสังคมแล้วก็กับเคสของหลายๆ เหตุการณ์ที่นักกิจกรรมเขาทำการรณรงค์ที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยทำให้ อดที่จะ มีข้อสงสัยไม่ได้ว่าแรงจูงใจหลักสำคัญในการตัดสินใจดำเนินคดีเนี่ย มาจากการที่จะ รักษา สถานะของความมั่นคงโดยกรมน.ภาค 4ส่วนหน้า อย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่ามีแรงจูงใจหลักอย่างอื่นด้วยมาขยับเนี่ยหลังจากที่เลขาธิการสมช.นะครับ ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าจะดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้อง การสั่งการของ นายกรัฐมนตรีแน่นอนซึ่งเป็นผู้นำในรัฐบาลรักษาการปัจจุบันนะครับตรงนี้เนี่ยทำให้โอดที่จะคิดไม่ได้ว่า เพราะ รัฐบาลรักษาการนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่พอใจพรรคก้าวไกลไม่พอใจ พรรคเป็นธรรมพรรคประชาชาติซึ่งเป็นพรรคฝ่ายตรงข้ามที่จะจัดตั้งรัฐบาล เลย หาจังหวะโอกาสเป็นเงื่อนไขในการ ดิสเครดิต ทั้ง3พรรคหรือเปล่าโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลที่มีนโยบายตอนช่วงหาเสียงชัดเจนว่าจะยุบกรมน.ด้วยเนี่ย เลยเป็นโอกาสที่จะ เล่นงานฝ่ายตรงข้ามหรือไม่โดย เอาน้องๆนักศึกษาเนี่ย เป็นที่ลงนะครับ อันนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบบั่นทอนบรรยากาศการพูดคุยสันติภาพสันติสุขโดยตรงนะครับอย่างมีนัยยะสำคัญ เขาเลยกล้าที่จะพูดอะไรที่ดูหมิ่นเหม่ต่อผู้ใหญ่ที่อยู่ในฝ่ายความมั่นคงเพราะไม่ได้ไปฆ่าคนไม่ได้ไปทำให้ใคร เสียชีวิตนะครับไม่ได้ไปทำให้ใครต้อง ถูกทำลาย สิทธิเสรีภาพหรือทรัพย์สินเงินทองนะครับไม่ได้ไปใช้อาวุธเข่นฆ่าใครแต่เป็นการใช้ความคิดพยายามที่จะใช้สันติวิธีที่มันเป็นไปได้จริงแต่การประกาศดำเนินคดีแบบนี้ของฝ่ายกมน.ภาค 4ส่วนหน้าเนี่ย ถือว่า ผลลัพธ์ของมันเนี่ย เกิดผลโดยตรงนะครับคือแบบนี้เนี่ยมันเป็นการย้อนแย้งระหว่างในระดับนโยบายที่นำโดยสมช.ที่จะ สนับสนุนบรรยากาศการพูดคุยให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมแต่ในทางปฏิบัติระดับพื้นที่กรมภาค 4ส่วนหน้าเนี่ยเลือกที่จะ ใช้ กฎหมายมาสกัดกั้นไม่ให้สิทธิเสรีภาพ ของน้องๆนักศึกษาเนี่ยที่จะเป็นตัวแสดงหลักในการขับเคลื่อนแนวทางสันติวิธีให้เกิดความเชื่อมั่นกับทุกภาคส่วน คนที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับไม่ใช่กรมน.ไม่ใช่ท่านประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลรักษาการนะครับ คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือฝ่ายตรงข้ามของ รัฐไทยที่เป็นคู่ต่อสู้ในทางอุดมการณ์ทางการเมืองในเรื่องของการเรียกร้องสิทธิความเป็นเจ้าของทางชนชาติเหนือดินแดนในพื้นที่นะครับก็คือ BRN
ภายหลังท่านแม่ทัพภาคที่ 4ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ได้มอบอำนาจให้กับผู้อำนวยการสำนักกฎหมายและสิทธิมนุษยชนไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองปาตานีเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเพื่อเอาผิดกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมเปิดตัวขบวนการนักศึกษาแห่งชาติเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมา ภายหลังจากที่ทางเจ้าที่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับก็มีกระแส ขึ้นมาในสังคมอย่างกว้างขวางทั้งในเรื่องของเครือข่ายนักวิชาการที่ออกมาให้ประเด็นว่าเป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมในเชิงวิชาการในรั้วมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังมีบางฝ่ายพยายามที่จะ ออกมาเสนอว่าเราควรจะใช้ แนวทางตามหลักรัฐศาสตร์ก็คือการปรับเปลี่ยนทัศนคติความคิดความเชื่อแทนเรื่องของการดำเนินคดี บางท่านก็มองว่าในเรื่องของการดำเนินการของทางกองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านั้นอาจจะไป เกี่ยวพันกับไทม์ไลน์ในช่วงการเปลี่ยนผ่านทางการเมือง ผมเรียนว่าจริงแล้วภายหลังเกิดเหตุตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนทางกองภาค 4 ส่วนหน้าเราได้มีการประกาศมาตั้งแต่วันรุ่งขึ้นก็คือวันที่ 8 ว่าทางเจ้าที่จะใช้เวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานประมาณ 2 สัปดาห์จนนำไปสู่การเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนเมื่อวันที่ 23 นะครับซึ่งจริงแล้วลักษณะของการกระทำความผิดที่เป็นเรื่องของคดีความมั่นคงเราไม่สามารถมองแค่เฉพาะภาพสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในห่วงเวลาดังกล่าวได้ ต้องมีการ ตรวจสอบความเชื่อมโยงทั้งพฤติกรรมของบุคคลกลุ่มบุคคลองค์กร รวมทั้งเจตนาแอบแฝง เจตนาพิเศษต่างๆว่ามันจะมีส่วนสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไรเพราะฉะนั้นที่หลายฝ่ายได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าในลักษณะของการจัดกิจกรรมในวันนั้นน่าจะเป็นสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนก็อาจจะใช่แต่ถ้าเรามองในเจตนาหรือเจตนาพิเศษซึ่งเราต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอย่างไร ซึ่งในเรื่องดังกล่าวนะครับทางกองการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ผมเองก็ขอยืนยันนะครับว่าเรายังคงยึดมั่นในหลักกฎหมาย ที่จะดำเนินการตามพยานหลักฐานด้วยความระมัดระวังรอบคอบแล้วก็พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทั้งนี้สิ่งที่จะนำไปสู่การดำเนินคดีขึ้นอยู่กับหนึ่งเจตนาหรือเจตนาพิเศษพฤติกรรม รวมทั้งในเรื่องของพยานหลักฐานนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของแนวทางในการ สืบสวนสอบสวนการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับคดีความมั่นคง ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ทางท่านแม่ทัพได้มีการเชิญ หน่วยที่เกี่ยวข้องที่เราได้ว่าเป็นคณะทำงานด้านกฎหมายรวมทั้งคณะที่ปรึกษาด้านต่างๆที่มีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายมาประชุมหารือร่วมกันเพื่อกำหนดกรอบแนวทางในการจัดทำสำนวนฟ้องนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็ได้มีการ เห็นพ้องต้องกันว่าแนวทางที่จะนำไปสู่การดำเนินคดีมันจะต้องมีการวาดภาพในภาพรวมไม่ได้ก่อนคือสังคมมันเห็นแค่ภาพการใช้ความรุนแรงของกลุ่มขบวนการ BIM แต่จริงแล้วอีกด้านหนึ่งที่สังคมอาจจะมองไม่เห็นที่ผมเคยกล่าวไว้ว่ามันเหมือนภูเขาน้ำแข็งก็คือในเรื่องของการต่อสู้ทางความคิดการต่อสู้ทางการเมือง ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงว่าผู้ที่ถูกร้องทุกข์กล่าวโทษทั้ง5รายจะเป็นสมาชิกของกลุ่มขบวนการนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นวิธีการในการต่อสู้ทีนี้ถ้าหลักฐานไปถึงใคร เกี่ยวข้องกับความผิดฐานใดเราก็คงจะต้องดำเนินการตามนั้นโดยไม่สามารถที่จะละเว้นการปฏิบัติได้ครับ
ในส่วนของผู้ที่ถูกร้องทุกข์เนี่ยครับในประเด็นนี้นี่ มี5คนที่จะ มีเพิ่มจากนี้ไหมครับ
ก็ในขั้นต้นนะครับก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะต้องมีการออกหมายเรียกเพื่อมาสอบปากคำ ทีนี้หลังจากที่เราได้ทำการตรวจสอบข้อมูลบุคคลพฤติกรรมและความเชื่อมโยงหากมีความเชื่อมโยงและเกี่ยวพันไปถึงบุคคลอื่นบุคคลที่3หรือบุคคลอื่นใดทั้งอาจจะเป็นผู้ที่เข้าร่วมในกิจกรรมวันนั้นหรือคนที่ไม่ได้เข้าร่วมโดยตรงถ้าหลักฐานพาดพิงไปถึงบุคคลใดก็คงจะต้องดำเนินการตามพยานหลักฐานที่ได้มีการ ตรวจสอบแล้วครับ